สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะมาด้วย topic ของวีซ่าอเมริกานะคะว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับ เอกสารนะคะเราอาจจะสงสัยเนาะอาจจะเคยมีประสบการณ์ไปยื่นวีซ่าไปสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกามาก่อนหรือเราอาจจะเคยได้ยินเพื่อนๆญาติๆเราหรือแม้กระทั่งที่เราอาจจะอ่านดูในอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆนะคะว่าทำไมตอนไปสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกาเจ้าหน้าที่กงสุลไม่ดูเอกสารเราเลยทำไมเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะวันนี้จะมาเล่า background ให้ฟังเนอะว่าเพราะอะไรนะคะก่อนอื่นเลยเราจะต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าในแต่ละวันเนี่ย มีคนที่มีนัดหมายไปสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกาเนี่ยเยอะมากวันหนึ่งเนี่ยคือแต่ละ เอาแค่ว่าในประเทศไทยเรามีที่กรุงเทพมีเชียงใหม่เนอะเอาแค่ว่าที่ในกรุงเทพเนี่ยก็เยอะมากแล้วที่เชียงใหม่ก็เยอะมากแล้วแล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะทั่วโลกเลยนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่กงสุลที่ออกมาทำหน้าที่ในการสัมภาษณ์เราแล้วก็ออกผลให้เราว่าผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ท่านเองนะคะแต่ว่าแบบเคสเยอะมากแล้วก็คือจะต้องแบบว่าสัมภาษณ์ทุกคนให้เสร็จจบครบภายในแค่เวลาแบบครึ่งวันเนาะลองหารเวลาดูนะคะแสดงว่าท่านกงสุลเนี่ยจะมีเวลาคุยกับเราเนี่ยแค่ไม่เกินแบบ5นาทีนะคะเต็มที่เพราะว่าเขาจะต้องแบบสัมภาษณ์ให้ครบทุกคนให้เสร็จจะไม่มีการแบบต่อเวลาแบบปุ๊บๆไปเลยถึงทั้งวันอย่างเงี้ยมันไม่ได้นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั่วโลกเลยค่ะสถานทูตอเมริกาเขาจะมีการ train นะคะ train เจ้าหน้าที่กงสุลนะคะแต่ละท่านให้สามารถพิจารณาผลออกผลวีซ่าให้กับเราได้โดยที่พึ่งพาเอกสารให้น้อยที่สุดนะคะคือทางสถานทูตอเมริกาเนี่ยเขามีแบบเหมือนกับมีประสบการณ์อันยาวนานนะเนาะที่เขาเห็นเอกสารอะไรมาต่างๆทั่วโลกเยอะแยะมากมายเนี่ย พบว่าแบบจริงๆแล้วอะค่ะมันก็มีการปลอมแปลงกันเยอะดังนั้นเนี่ยด้วยเวลาอันสั้นๆน่ะเขาจะเหมือนเอาเวลาตรงเนี้ยมาใช้ในการมานั่งพิจารณาดูว่าแบบเอ้ยเอกสารนี้มันจริงไหมปลอมไหมอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นมันไม่สามารถทำได้แน่นอนดังนั้นเนี่ยเขาเลยจะต้องอาศัยนะคะการสัมภาษณ์นะคะแล้วก็ดูข้อมูลบน DS160 หรือว่าบนใบสมัครของเราเนี่ยประกอบนะคะแล้วก็จะต้องสามารถออกผลได้เลยว่าเขาจะให้เราผ่านหรือเราไม่ผ่านเนาะทีนี้เนี่ยหลายๆคนก็จะมองว่าเอ้ยแล้วมันจะโอเคหรอแค่คุยกันแล้วไม่ดูอะไรเลยแล้วแบบตัดสินได้เลยหรอว่าผ่านหรือไม่ผ่านมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเราก็ต้องยอมรับนะคะทีนี้เนี่ยในการที่เราจะแบบเตรียมตัวไปสัมภาษณ์เนี่ยจึงจะต้องให้ความสำคัญนะคะกับเรื่องการเตรียมตัวสัมภาษณ์แล้วก็ข้อมูลต่างๆที่เรากรอกบน DS160 ตรงนี้สำคัญที่สุดนะคะแต่ถามว่าเอกสารแล้วเราอย่างนี้แล้วเราต้องเตรียมไหมอะหรือว่าแบบไปตัวเปล่าได้ไหมก็ไม่แนะนำนะคะเพราะว่าจริงๆมันก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องเตรียมเอกสารไปให้พร้อมเกิดในบางเคสซึ่งก็มีนะคะมีเหมือนกันที่ท่านกงสุลโอเคขอดูเอกสารตัวนั้นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกันแล้วถ้าเกิดสมมติเกิดเราไม่ได้เตรียมไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเสียผลประโยชน์ถูกไหมคะแล้วก็ความน่าเชื่อถืออะไรต่างๆมันก็จะลดลงเนาะในวันนี้ค่ะก็ มาเล่าให้ฟังกันนะคะคร่าวๆเนี่ยแหละให้เห็นถึง background ว่าทำไมนะคะเขาถึงไม่ดูเอกสารแล้วก็จะได้เข้าใจแล้วก็จะได้เตรียมตัวกันได้ถูกเนาะทีนี้ถ้าเกิดใครมี plan ที่จะขอวีซ่าอเมริกานะคะก็ติดต่อทักเข้ามาที่ Get and Go ได้นะคะเราช่วยดูแลนะคะในเรื่องของการกรอก DS160 ยังไงนะคะเพื่อเพิ่มโอกาสให้มากที่สุดนะคะเพราะว่าแน่นอนทุกอย่างบน DS160 เช่นกันท่านกงสุลไม่ได้มีเวลาเยอะที่จะมานั่งดูอะไรทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สำคัญนะคะว่าจุดไหนที่เราควรจะนำเสนอจุดไหนที่มันควรจะแบบเหมือนดึงจุดเด่นให้กับเราออกมาได้ในเวลาอันสั้นการเตรียมตัวสัมภาษณ์ควรจะพูดอะไรยังไงนะคะใช้เวลาให้มันเกิดประโยชน์ให้มากที่สุดเนาะแล้วก็ยังไงฝากติดตามในคลิปต่อๆไปของ Get and Go ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ